สาธุกัมมุนาวติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับ ผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาคาถามาฝากเพื่อนๆครับ เป็นคาถาเรียกทรัพย์ที่พูดง่ายๆอ่ะก็คือให้เพื่อนๆทำง่ายๆแค่นี้เลยครับ ก็คือตอนที่เพื่อนๆตื่นเช้ามา หรือว่าจะไปทำกิจการงานอะไรนะ ให้เพื่อนๆว่าอย่างนี้ฮะ ให้ว่าเงินทองไหลมาณชาลีติก ครับ ก็คือให้เพื่อนๆพูดจนคล่องปากว่าเงินทองไหลมาณชาลีติกตอนเช้าขึ้นมาพูดมันจะเป็นคำคำพูดมงคลนะคำพูดนี้มันจะทำให้เรียกทรัพย์เรียก สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องการมาได้ นี่คือเรื่องจริงครับเป็นประสบการณ์จริงเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจอย่างเช่นธุรกิจออนไลน์เงี้ยก็เพื่อนๆก็ให้พูดตื่นเช้ามาก็เงินทองไหลมาหน้าชาลิติกออเดอร์ไหลมาหน้าชาลิติกอะไรเงี้ยคำว่าหน้าชาลิติกก็คือเป็นเป็นคำของเป็นคำคาถาเรียกทรัพย์ ซึ่งย่อเป็นตัวย่อชื่อเต็มๆก็คือเอตานังนะชาลิติก ก็คือเป็นการให้เงินทองหรือว่าโภคทรัพย์ไหลมาเทมา ให้เพื่อนๆพูดแค่นี้ฮะ ถ้าเพื่อนๆจะท่องนะโมสามจบก่อนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าโดยปกติให้พูดคล่องปากตื่นขึ้นมาก็เงินทองไหลมาหน้าชาลิติก ผู้คนไหลมาหน้าชาลิติก ทรัพย์สินไหลมาหน้าชาลิติก ออเดอร์ไหลมาหน้าชาลิติก แค่นี้เองครับเพื่อนๆ แค่นี้ก็จะทำให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาสู่กระเป๋าเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ สวัสดีครับ ผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ